สวัสดีครับ วันนี้พามารู้จักกับ Energy Bar ของ ProEngy และ Energy Gel นะครับ มาดูว่า 2 อันนี้ใช้งานยังไงแตกต่างกันยังไงนะครับลำดับแรกนะครับ Energy Bar นะครับ เข้าสู่การดูดซึมอาหารแบบปกตินะครับ ก็คือวัตถุดิบสำคัญก็คือพวกพลังงานจากอินทผลัมธัญพืชนะครับ แล้วก็ลำไยกล้วยตากอะไรพวกนี้นะครับทำให้เป็นฟรุตโทสเป็นน้ำตาลจากผลไม้ absorb เร็ว ดูดซึมได้ในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นนะครับ เข้าสู่ระบบการย่อยอาหารปกติ อีกตัวนะครับเป็น Energy Gel Energy Gel นี้ก็เป็นของเหลวนะครับ ของเหลวบาร์เนี่ยเป็นเหมือนแท่งอย่างนี้นะครับ เจลเป็นของเหลวกินได้เหมือนเครื่องดื่ม แต่ว่าลักษณะของการกินเจลกินบาร์เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกัน บาร์เนี่ยเหมาะกับทานก่อนหรือว่าทานหลัง หรือจะทานระหว่างแข่งก็ได้แต่ต้องเป็นแต่ละชนิดกีฬา เช่นกีฬาที่มี quarter break หรือว่า trail เดินพักกินอะไรเงี้ยครับกินได้ แต่เจลเนี่ยเหมาะสำหรับทานก่อนได้ ทานระหว่างแข่งได้หรือทานหลังก็ได้ recovery ได้ได้หมดเลยครับ ทีนี้มาดูความแตกต่างที่เราแนะนำนะครับ สมมุติว่าเราจะไป กิจกรรมออกกำลังกาย เราอาจจะกินบาร์ก่อนเพื่อให้มีพลังงานเพิ่มนะครับในระหว่างเราแข่งเราเติมเจลได้ อันนี้คือวิธีการกินง่ายๆของบาร์และเจลของ ProEngy นะครับ แล้วเตรียมพบกับกิจกรรมดีๆของ ProEngy ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม ขอบคุณครับ